นี่คือตัวรันของวงการโคในประเทศไทยนะครับวัวบราห์มัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว
เพราะฉะนั้นบอกเลยนี่คือหัวหอก
มาแล้วครับ พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานประกวด
ของประเทศไทยในการเอ่อจะรันนะครับในวงการวัวบราห์มันรอดูนะครับว่า
อำเภอด่านช้างจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ
นี่
แล้วก็
พัฒนาการพัฒนานะครับลูกผสมไปถึง
ผมมาเจอ พ่อพันธุ์ที่
ไหนแล้วณวันนี้นะครับ
ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยากพี่น้อง
เดี๋ยวลองดูกัน เพราะว่ามีมูลค่าเยอะมากในตลาดตอนนี้ครับครับ
นะฮะส่วนมากจะได้ยินแต่น้ำเชื้อนะครับ
ไม่ทราบว่าสุทธิบัตร
นั่นคือพ่อพันธุ์วากิว
นะครับ กรรมการพร้อมแล้วนะครับ
เลือดร้อยพันธุ์แท้นำเข้า
หลังจากที่พักผ่อนเมื่อสักครู่นะครับเราก็คงจะ
สีแดง
ครับผมสีแดงจากอเมริกาด้วยพี่น้องนะฮะตัวนี้
ต่อกันนะครับเฮียหมูกับกับพี่ตั้มนะครับ รุ่นแรกนะครับในการประกวดวัวลูกผสมพันธุ์อเมริกันบราห์มัน
พูดถึงในเรื่องของกล้ามเนื้อในเรื่องของ อ่าร่างกายเนี่ย
เรามีทั้งหมดเพศเพศเมียมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวแต่คลาสแรกที่เราจะประกวดนะครับคือรุ่น
นี่คือ พ่อพันธุ์ นะครับ ที่ ส่งลูกรับรองว่าเนื้อตัวเนี่ยออกมาดีแน่นอนนะครับวันนี้ผมอยู่กับ
ถึงแปดเดือนนะครับรุ่นนี้ นะครับมีสามตัวแต่ไม่มาตัวหนึ่งนะครับมีสองตัวที่จะเข้าคือหมายเลข
เจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับผม
ลำดับที่หนึ่งผมใช้คำว่าลำดับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ที่หนึ่งนะครับ นะฮะมีหมายเลขลำดับ
ผมจ่าหมายครับ
ครับผม
ที่หนึ่งนะครับชื่อ
พรชัยฟาร์ม
ครับ
อ่ามิสสังเกตไมล์
เบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเก้านะฮะอ่านผิดขออภัยด้วยนะเพราะภาษาอังกฤษ
แปดสองเก้าแปดสี่สองห้า
ครับ
มันดิ้นได้จะพยายาม
ครับ
ครับผมอ่าเฮียครับพูดถึง
ทำให้ถูกที่สุด นะ ทำให้ถูกที่สุดพร้อมมานะฮะ
พ่อพันธุ์วากิวนำเข้าตัวนี้หน่อยครับมา
นะฮะ
วัวเกา
จากไหน
จาก
ตัวนี้นะนะเป็นเป็นวัวที่นำเข้าจากอเมริกา
หมูหยองฟาร์มร้อยเอ็ดกลุ่มสถานที่ฝึกนะฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็ทนร้อน
ดับเบิลยู Cattle
ครับ
นะ
และลำดับที่สองนะครับหมายเลข
พอมาจากรัฐเท็กซัส นะแล้ว
อืม
สองต่อคุณนะครับมิส
ก็การให้เนื้อดีมาก
ครับ
ต่อคุณ
อ่าตัวเลข
นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเอฟ
อ่าการ
สาม นะครับจาก
เปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อเนี่ย
ครับ
อ่าได้ดีมากแล้ว
คุณ
ครับ
ทีเก้าเก้าภู
ก็โตเร็ว
ครับ
นะ
สิทธิ์ฟาร์มชัยนาทผมรู้สึก
ผิดกับ อ่าวากิวที่สมัยเก่าๆ
ดับเบิลยู อ่าเส้นอยู่ที่ชัยนาทเช่น
อืม
สมัยเก่าๆนี่
กันครับรุ่นนี้มีสองตัวนะครับสปอร์ตสมัครสามตัวแต่ว่ามา
ตัวเลขอาจจะไม่ดีพอเท่ากับสมัยนี้
ครับ
สองตัว
สมัยนี้เราเอา
นะครับ เห็นไหมครับลูกหลานเป็นผู้จูงช่วยดูด้วยนะครับช่วยดูด้วยเพราะว่าบางตัวอาจจะยังไม่
วัวซึ่งโตเร็ว ในการคัดพันธุ์ของ ประเทศอเมริกา
ครับ
เพราะอเมริกาเป็นประเทศที่มี
เคยเข้าสังคม แต่เข้าอยู่บ้านแต่สังคมรุ่นขนาดนี้ยังไม่เคยผมเชื่อมั่นว่ายังไม่ถึงอายุนะครับเพราะว่าผมเพิ่งหก
เทคนิค ในการขยาย พันธุกรรมของวัวดีมากในโลก
ครับ
ถึงแปดเดือนนะครับเสียตั้ม
ฉะนั้นเราก็เลยเอาตัวนี้เข้ามาเพื่อจะแพร่
เอ่อสำหรับผู้ช่วยนะครับนะ
อืม
ไปให้
ยินดีนะครับให้ไปอยู่ประกบ
เกษตรกร
นักเลี้ยงวัวเนื้อเกษตรกรในเมือง
น้องได้เลยเพราะว่าเข้าใจคำว่าวัว
ครับ
ไทย
อาจจะไม่ดื้อครับ
ครับ
ได้เอาไปใช้
แต่
ครับไป
มาเจอเสียงหรือ
ครับ
ใช้ไปพัฒนาสายพันธุ์
ว่าสนาม
ครับ
ทรายแบบใหม่ๆนะฮะ
ต่อยอดขายเนื้อทำกำไรต่อไป
อาจจะมีการตื่นตัวขึ้นนิดนึง
ครับแล้วราคาก็
ครับ
ประกบน้องได้เลยนะครับนะฮะเราเข้าใจว่าวัวเชื่องครับ
น้ำเชื้อก็ เราก็ขายไม่แพง
ราคาเท่าไหร่ครับน้ำเชื้อ
แต่มาเจอทรายเจอเสียงอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ราคาก็สิบ เท่าไหร่นะ สิบสองหลอดพันห้า
สิบสองหลอดหนึ่งพันห้าร้อยบาท
คุณตั้มนี่ ลูกผสมใช่ไหมครับ
บาทอ่า
นะครับ
ลูกผสมกับเมีย
อ่า
ถ้าหมอผสม
ครั้งแรกครับผมบอก
หรือว่าฟาร์ม
ผสม
แล้วครับว่าคุณภาพ
ใหญ่ๆ
อยากจะได้
อยากได้เยอะ
เดี๋ยวเยอะๆไป
พอเริ่มเป็นบราห์มันจะเริ่มชัดเจน
ๆลดได้ไหม
ได้อีก
ในเรื่องของใบรับรอง
ได้อีกลด
ช่วยให้ได้อีก
ผมบอก
ได้อีก
เรา
เลยว่า
โอ
ได้แถมด้วย
ถ้าใครที่อยู่ในมือพิกัด
้ครับมีแถม
แถมให้
ซื้อหมดนะ
ให้อีก
อีกอ่า
ครับเปิดดูได้เลยแล้ว
เอาละครับ
แถมให้
ก็
เพื่อเราการ
อ่า
ใครอยากรู้
ขยายพันธุ์นี้ไป
ครับ
ว่าตัวเนี้ยเป็นลูกของพ่อไหนสแกนคิว
ให้กับ นักเลี้ยงวัวในบ้านเรา
อาร์ code ด้านหน้าเวทีได้เลยป้าย
ครับยังไง
ครับ
สีชมพูนะครับอาจจะได้รู้ว่า
พ่อพันธุ์หรือว่า
ไอ้ตัวเนี้ยของมันแดงเข้มโครงสร้างดีแบบนี้
โคเนื้อวากิวเนี่ยก็ยังเป็นที่ยอมรับในตลาดอยู่เพราะฉะนั้น
ตลาดอยู่เพราะว่า
โครงสร้าง
ถ้าใครสนใจ
อะไรได้ไปดูได้ครับก็น้ำเชื้ออยากได้ก็ด้านหน้าครับเรามีเป็นตับเลย
อยากจะได้น้ำเชื้อตัวนี้ ไปต่อยอด นะฮะ ไปพัฒนา
นะฮะให้ช่วยซื้อ
ครับ
ปรับปรุงพันธุกรรมในคอกในฟาร์มของตัวเอง
เราดูได้นะครับสแกนคิว อาร์ code ที่ป้ายไวนิลสีชมพูด้านหน้า
ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
หน้าสนามได้เลย
ครับ
เราจะได้ติดตามไปด้วย
แปดสองเก้า
ครับ
กันว่าจุดที่มีหมายเลขที่
แปดสี่สองห้า
ครับผม
นี้เป็นพ่อจากไหนเป็นยังไง
แล้วก็ ศูนย์เก้าสองห้า
นะเพราะว่าพิธีกรโฆษกจะ
ครับ
แปดศูนย์
ไม่อ่านผิดนะครับถ้าอ่านผิด
ครับ
สองห้าเก้าหก
มันจะช้าใช่ไหมฮะ
ครับผม
หมอเคนอ่า
เราดูไปด้วยกันอย่างลูก
อ่าเดี๋ยวผมพาพี่น้อง
เอาโอเค
ตัวแรกก่อนนะ
ดูเนื้อดูตัวหน่อย
เอานะของ
นี่ พี่น้องดูช่วงท้ายนะครับ
โมริโนใช่ไหมตัวนี้นะฮะตัวข้างหน้านี้นะฮะเรื่อง
นี่ฮะ นะครับ ดูไข่ดูขาดูแข้ง
ลูดอฟแปดห้าหนึ่ง
กระดูกไม่ใหญ่นะครับแต่ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะ
นะฮะตัวนี้นะฮะตัวแรกหมายเลขหนึ่งลำดับที่หนึ่งเนี่ย พ่อเขานะครับส่วนแม่เป็น
นี่ใบหน้าเป็นแบบนี้พี่น้อง
อะไรเป็นสารคามหรือเปล่านะฮะสารคาม
นะฮะ ไม่ได้ทำเขานะครับเป็นวัวที่ไม่ได้ทำเขาเป็น
ใช่ครับนะครับมาจากเขตพุทธร้อยเอ็ดสารคามเขตอีสานนะครับ
พ่อพันธุ์วากิวพันธุ์แท้นะครับนำเข้า
มาที่นี่เห็นไหมถ้าไม่บอกดูประวัตินะครับ
จากอเมริกาเลยนะ